มาสค์ไรเดอร์ไก ชิบะอุระจุนพ่อหนุ่มอายุน้อยร้อยเกม สนุกดีนะครับ
แปลงร่าง
โดยร่างหลักนั่นคือมาสค์ไรเดอร์ไกร่างที่ทำสัญญากับมอนสเตอร์เมทัลเกรัสสัตว์แรดสีเทาที่ภายนอกเหมือนหุ้มเกราะทั้งตัวเป็นอะไรที่แข็งแกร่งชิบะอุระจุนนักศึกษามหาลัยคณะเศรษฐศาสตร์ผู้ที่อ้างว่าตัวเองสามารถวิเคราะห์จิตวิทยาของคนเพื่อควบคุมจิตใจได้เลยอยากที่จะสร้างเกมแนว battle ในชีวิตจริงเพื่อความสนุกและพิสูจน์ว่าตัวเองฉลาดขนาดไหนการเข้ามาเป็นไรเดอร์นั่นก็เพื่อที่จะทำให้เขาดำเนินการได้ง่ายขึ้นซึ่งเกมที่ว่านั่นก็ไม่มีอะไรมากนั่นก็คือจับคนมาชู้กันชู้กันมีกล้องฉายอยู่ตลอดแถมกราฟิกแบบในเกมอีกถ้าถามว่าชนะแล้วได้อะไรได้คำชมไปเลยเก่งมากครับเพื่อพิสูจน์ความฉลาดพี่แกถึงขั้นเหิมเกริมแฮกระบบของสำนักพิมพ์ที่ชินจิทำงานอยู่แถมยังขโมยการ์ดเอาไปขู่อีกขึ้นเป็นบกคนใหม่ซะเลย
บกคนใหม่ก็คือชิบาอุระจุน
แต่ก็โดนแม่สาวแว่นแฮกกลับนะด้านการสู้นี่ถือได้เลยว่าพี่จุนแกก็เก่งไม่เบาด้านทักษะต่างๆเล่นเอาทั้งชินจิและเรนที่เคยสู้ด้วยเจ็บกันระนาวถึงจะมีเสียท่าไปบ้างแต่กับคำพูดคำจาที่ออกมาจากปากพร้อมถากถางคู่ต่อสู้จนกระทบจิตใจถ้าใครได้ยินก็คงจะหมั่นไส้เหมือนกันกับผมแน่นอนเลย
แต่น่าเสียดายถ้าสู้กับนายก็คงชนะได้ไม่ยากนะ ว่าไงนะ ก็นายดูไม่มีน้ำยาเลยนะสิ
เอ้ย
ถ้าฆ่าไรเดอร์ด้วยกันไม่ได้ แล้วทำไมมันถึงมาเป็นไรเดอร์ล่ะฮะ น่าขำจังเลย
อุปกรณ์ของ มาสค์ไรเดอร์ไก Metal Visor อุปกรณ์อ่านการ์ดที่ติดตั้งบนบ่าด้านซ้ายโดยการใช้นั้นจะต้องสไลด์แล้วใส่เพื่ออ่านการ์ดใน deck ที่มีนั่นคือ Strike Vein เพื่อเรียก Metal Horn อาวุธรูปทรงเหมือนส่วนหัวของ Metal Gorus นออย่างแหลม Confine Vein การ์ดที่ทำให้ความสามารถของไรเดอร์ที่ใช้การ์ดนั้นไร้ผลหนึ่งครั้งพี่ใช้มาผมลบทิ้งหมด Adven เพื่อเรียก Metal Gorus ออกมาพุ่งชนอย่างโหดเหี้ยมและ Final Vein เพื่อใช้ Heavy Pressure ท่าไม้ตายของไกเป็นท่าที่จะใช้อาวุธ Metal Horn กระโดดขึ้นไปขี่บนไหล่ของเมทัลกอรัสแล้วพุ่งชนแทงคู่ต่อสู้แหลมๆจ้าเมื่อถึงคราวที่พี่แกคิดสนุกดันไปคิดเกมที่จะทำให้ไรเดอร์มาสู้กันแถมจับตัวประกันไปขู่ทำให้เข้าร่วมก็ไม่ได้อีกแต่ความซวยที่ดันไปเล่นผิดคนในเกมดันมีพี่มาสค์ไรเดอร์โอจาอยู่การสู้ที่วุ่นวายขนาดนี้ถ้าจะมีคนใช้ท่าไม้ตายใส่แล้วก็พี่โอจาก็พร้อมที่จะหาสักคนมาเป็นโล่กันให้และขอเปิดความโหดให้ดูละกันซวยไปนะครับน้องแรดในภาคการสู้ของ สิบสามไรเดอร์ที่อุตส่าห์หาพรรคพวกมารุมยำใส่ไรเดอร์คนอื่นได้แต่พี่เกคงไม่เคยฟังเพลงเวรกรรมตามทันกันในชาตินี้โดนกินไปนะพี่